สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งสถานการณ์วันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงพรรคของเรื่องของพรรคประชาธิปัตย์ครับท่านนักเลือกตั้งอย่างไรให้ชนะได้คะแนนน้อยๆนั้นต้องติดต่อไปถามนะครับท่านผู้ชมแล้วมันเกิดอะไรขึ้นจ้าวันนี้โดยสถานการณ์ของประชาธิปัตย์นั้นตอนนี้คารากระซังนะครับท่านผู้ชมเรียกได้ว่าไม่สู้ดีอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวหลังจากเมื่อวานนั้นเนี่ยนายสาธิตปิตุเตชะครับท่านหลังจากรอบก่อนนั้นเนี่ยมีการเลือกตั้งในเขตระยองนะครับท่านผู้ชมก่อนหน้านี้เป็นแชมป์เว้ยเฮ้ยแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าคาบ้านนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีเลยนะเนี่ยแพ้ไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวแล้วเป็นอย่างไรต่อโดยจับตาเลือกตั้งซ่อมระยองเว้ยเฮ้ยสาธิตปิตุเตชะนะเนี่ยลั่นผู้สมัครประชาธิปัตย์เหนือกว่าด้วยประการทั้งปวงอะไรประมาณนี้โดยโวเว้ยเฮ้ยคุณสมบัติเนี่ยประชาธิปัตย์เหนือกว่าคู่แข่งด้วยประการทั้งปวงแล้วก็ลั่นไม่มีประวัติด่างพร้อยนะครับท่านผู้ชมมั่นใจว่าหมอบัญญัติผู้สมัครสสของประชาธิปัตย์ของตัวมันเองเนี่ยมีคุณสมบัติที่เหนือกว่ามากไม่มีประวัติด่างพร้อยจึงทำให้ชาวบ้านเข้าใจและมั่นใจในตัวหมอบัญญัติต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นจากนายสาธิตปิตุเตชะครับท่านรักษาการรองหัวหน้าประชาธิปัตย์ซึ่งตอนนี้นั้นยังงงงวยนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะหาหัวหน้าได้เจอหรือเปล่าและเป็นอย่างไรบ้างจ้าตอนนี้ออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยหลังจากที่ผ่านไปประมาณชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงนี้เลือกตั้งซ่อมระยองเขต3ครับท่านนับคะแนนไปแล้วหลายเปอร์เซ็นต์นะครับท่านผู้ชมพบก้าวไกลตอนนี้คะแนนนำลิ้วไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวโดยผลการเลือกตั้งซ่อมระยองเขต3นั้นเนี่ยนับไปแล้วกว่าหลายเปอร์เซ็นต์นะครับใช้เวลาไปแล้วกี่หลายชั่วโมง ชี้ชัดก้าวไกลเนี่ยคะแนนนำหลายพื้นที่นะเนี่ยด้านในอำเภอแกลงนะครับท่านผู้ชมกูเกือบจะไปอ่านเป็นแกลงแล้วเมื่อกี้เผยวันนี้ไม่มีปัญหาในการใช้สิทธิ์เลือกตั้งต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมก็ทำให้สลิมตอนนี้ดิ้นรนอย่างไม่หยุดยั้งเกินเลยทีเดียวครับท่านถามว่าดิ้นรนเรื่องอะไรบ้างจ้าหลังจากนายสาธิตปิตุเตชะนั่นเนี่ยซัดก้าวไกลเว้ยเฮ้ยถามก้าวไกลเนี่ยมาหาเสียงหรือว่ามาด่าเอามันชี้พฤติกรรมแบบนี้โชคดีแล้วที่ไม่ได้เป็นรัฐบาลไว้ตายแล้วตายแล้วไม่ได้ดูตัวเองเลยนะครับท่านผู้ชมสำหรับนายสาธิตนี้โดยสาธิตเว้ยเฮ้ยฟังอยู่ยิ้มได้เลยตอนนี้แพ้แล้วเว้ยเฮ้ยคาบ้านกันเลยทีเดียวอ้วมอีกหลังเจอทัวร์ลงหนักเว้ยเฮ้ยฉากก้าวไกลนะเนี่ยมาหาเสียงหรือมาด่าเอามันชี้พฤติกรรมแบบนี้โชคดีแล้วที่ไม่ได้เป็นรัฐบาลอะไรประมาณนี้ทำตอนนี้นายสาธิตนะครับท่านผู้ชมเจอทัวร์ไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านแทบหาลานจอดไม่เจอกันเลยทีเดียวโดนฉากกลับนะเนี่ยสมแล้วที่ตัวมันเองเนี่ยสอบตกครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะเนี่ยด้านตอนนี้ดรสลิมนะครับท่านผู้ชมดรนิวดรแนทอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นเนี่ยที่หน้าตาคล้ายๆโน้ตอุดมนั้นวันนี้ก็โผล่หัวกระบาลมาอีกแล้วโดยชี้เลือกตั้งซ่อมระยองหากก้าวไกลชนะสะท้อนความสิ้นหวังทางการเมืองของประชาชนโดยโพสต์เฟซบุ๊กไว้ให้โวการเลือกตั้งซ่อมระยองก้าวไกลมีแนวโน้มที่จะแพ้มากกว่าชนะเพราะฉะนั้นเพราะคะแนนรวมของพรรคที่ไม่เอาก้าวไกลนั้นสูงกว่าแต่ถ้าเกิดก้าวไกลชนะก็เป็นภาพสะท้อนความ สิ้นหวังทางการเมืองของประชาชนที่ย่ำแย่ไปถึงขั้นพึ่งอสุรกายแก้วทางการเมืองกันแล้วโอ้ยหนักแล้วนะเว้ยเฮ้ยอันนี้ไม่รู้มันออกไปบาโดแล้วครับท่านยังต้อง คิดให้ดีคิดให้ดีอะไรประมาณนี้เลือกตั้งรอบหน้าได้ว้าวุ่นเลยทีนี้ถ้าก้าวไกลชนะนะครับท่านผู้ชมแล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าชนะตามคาดไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวด้านตอนนี้อดิศรเพียงเกตนะครับท่านผู้ชมหลังจากแต่งกรแต่งลูกบิดฉาเจี๊ยบอมรัตน์แล้วก็อมรัตน์ก็ฉากกลับไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนั้นเป็นอย่างไรต่อไปจ้าวันนี้อดิศรเพียงเกตนะครับท่านผู้ชมหวังแถลงนโยบายเนี่ยจะเป็นไปด้วยความราบรื่นฝ่ายค้านจ่อถล่มแค่สีสันแล้วก็อย่ามาขู่มากอะไรประมาณนี้หาตัวแทนผู้นำฝ่ายค้านก่อนดีไหมนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากนายอดิศรเพียงเกตครับท่านผู้ซึ่งพูดอย่างไรนั้นให้พรรคตกต่ำลงเรื่อยๆตามที่ประชาชนทั้งหลายบอกออกมาหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมโดยหลายช่วงตอนนั้นเนี่ยอดิศรเพียงเกตก็เคยแนะไว้เฮ้ยบอกว่าเนี่ยควรจะหาตะกร้อถามไปครอบปากมึงเหรอ เอาไปครอบปากวิโรจน์และขณะอดิศรอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็มีทั้งคนที่เห็นด้วยแล้วก็คนที่ไม่เห็นด้วยและคนที่ไม่เห็นด้วยแหละจ้าก็แนะนำไว้เฮ้ยให้ซื้อตะกร้อมาครอบอดิศรเพียงเกตอะไรไว้ด้วยอะไรประมาณนี้ผมก็อยากจะเดินไปแนะนำให้สันติไมตรีกันไว้นะแล้วทำไมมึงไม่ไป ไปไม่ได้นะครับท่านผู้ชมต้องมานั่งแถลงข่าวอย่างนี้ครับท่านก็เป็นสถานการณ์ที่ออกมาอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมเลือกตั้งซ่อมระยองก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีต่อไปสำหรับชาวสลิ่มทั้งหลายส่วนตอนนี้เสรีวงษ์มณฑานะครับท่านผู้ชมผู้ประกาศตัวเป็นด้อมสลิ่มตัวยงแล้วครับท่านโดยเนี่ยตอนนี้เราต้องใช้คำว่าด้อมสลิ่มอะไรแล้วนะเนี่ยอันนี้ไม่ได้เป็นการด้อยค่านะครับท่านเพราะว่าดร.เสรีวงษ์มณเท่าไม่ใช่วงษ์มณฑานั้นภูมิใจกับการเป็นสลิ่มมาอย่างชั่วนาตาปีก่อนหน้านี้มีการแนะนำนะเนี่ยสลิ่มทั้งหลายเราอย่าเพิ่งท้อใจนะเราต้องออกมาช่วยกันกาคนนั้นเราต้องออกมาช่วยกันเลือกคนนี้แล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ้าชิบหายนะครับท่านผู้ชมแพ้ไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวประชาชนก็งงเว้ยเฮ้ยไอ้300,000 เสียงมีคุณภาพที่นายเสรีวงษ์มณฑาเคยบอกว่ามีคุณภาพกว่า10 ล้านเสียงต่างจังหวัดนี้ตอนนี้ทยอยไปมุดสู่เมนแล้วหรือยังอันนี้ก็ไม่อาจแน่ใจแต่วันนี้มาแล้วเว้ยเฮ้ยช่วยชาติได้เยอะเว้ยเฮ้ยวันนี้เสรีรักชาติขึ้นมาอีกแล้วครับท่านโดยเสรีวงษ์มณฑาเรียกร้องเรื่องงบอาหารสสสวให้จ่ายเงินกินกันเองจะช่วยประเทศชาติประหยัดได้เยอะอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ไม่รู้เหมือนกันครับท่านเรื่องอะไรเรื่องว่าทำไมผมต้องเอามาอ่านข่าวแบบนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้เลื่อนผ่านไปเจอก็ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านวันนี้ก็มีหลายคนนะครับท่านผู้ชมน้องบุ้งซ่าอะไรต่างๆนานานี้สั่งซื้อกันเข้ามาอย่างไม่หยุดยั้งก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างโอ้ยไร้คำบรรยายกันเลยทีเดียวโดยขอไทยอินเล็กน้อยถึงปานกลางขายดีที่สุดในช่องครับท่านเม็ดมะม่วงหิมพานต์เม็ดใหญ่เบิ่มเทิมนะครับไม่มีการใส่ไก่กาหลอกห่อไหลเกรดเอเต็มเบ้งกันเลยทีเดียวราคาเท่ากันกับลูกหยีฉาบลูกหยีกวน เม็ดแอลมอนด์นะครับท่านผู้ชมโดยขนาด500 กรัม240 บาท250 กรัม140 บาทค่าส่ง40 บาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีทุเรียนทอดครับท่าน100 กรัม180 บาทขนุนทอด250 กรัม140 บาทเสื้อนัดวิววิบวับนะครับท่านผู้ชมโนสลิมครับท่านนัดวิวไม่อ้วนหรือว่าจะยังไงนั่นก็สุดแท้แต่ 400 บาทพร้อมส่งนะครับท่านผู้ชมกราบขอบพระคุณทุกท่านที่นี้ครับท่านวันนี้ไม่มีนายมานะแล้วนะครับท่านผู้ชมปกติเนี่ยไปขอบคุณจะต้องขอบคุณมานะที่นี้ทุกครั้งเลยแล้วมานะมันคือใครไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมมันไม่ได้เกี่ยวกับช่องผมครับท่านก็เลยยังไม่มีเรื่องนี้แต่เดี๋ยวก่อนครับท่านตอนนี้หากใครกำลังคิดถึงท็อปนิวนะเนี่ยหลังจากแขกคำปากาครับท่านผู้ให้ฉายาตัวเองนะเนี่ยคำปากานางแบกพี่แขกนางบล็อกแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้า ก็ได้ออกมาบอกว่าเนี่ยตอนนี้เสื้อแดง hardcore ต่างๆนานาหันไปดูท็อปนิวกันอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวสร้างความกระหงนงนงวดฉงนงนงวดให้กับแขกคำปากาอย่างสุดล้ำวันนี้มาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยโดยหึงครับท่านไม่ใช่เหม็นหึงแต่อย่างใดนะเนี่ยแต่คือนายสนธิยานชื่นฤทัยในธรรมขออภัยเมื่อกี้ผิดจริงหรือว่าสนธิยานหนูแก้วนะครับท่านผู้ชม หรือว่าอีกนายหนึ่งนั้นก็คือต้อยท็อปนิวครับท่านโดยหึงเว้ยเฮ้ยสนธิยานชื่นฤทัยในธรรมของท็อปนิวนะเนี่ยเทคโอเวอร์ช่อง 18 JKN จ่าย500 ล้านต่อลมหายใจ JKN คืนนี้หุ้นกู้ชุดแรกอะไรประมาณนี้โดยโผทุ่ม500 ล้านครับท่านสำหรับช่องท็อปนิวนะเนี่ยเทคโอเวอร์ช่อง 18 JKN พร้อมแบกหนี้ภาระ 3,000 ล้านแล้วก็ฝาก JKN เตรียมนำเงินคืนจ่ายหุ้นกู้ชุดแรกประวิงรุ่นอื่นบ้าบาว่ากันไปด้านพนักงานเดิมนะครับของช่อง 18 อะไรประมาณนี้แต่คือนะครับท่านผู้ชมพังคาบ้านกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจเพราะสาเหตุคนจากท็อปนิวจะเตรียมสอบแทนไม่ใช่เสียบแทนตำแหน่งเดิมเริ่มวันไหนเริ่ม 18 กันยายนนี้นะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็ต้องจับตามองต่อไปไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวนะเนี่ยโดยตอนนี้ท็อปนิวได้ขยายสาขาแล้วเว้ยเฮ้ยโดยรู้สึกว่าชื่อใหม่ที่จะนำมาใช้นี้ไม่ใช่ทีวีไดเรกนะครับท่านผู้ชมอันนี้กำลังเลื่อนหาข่าวอยู่ประมาณว่าท็อป 18 อะไรประมาณนี้ก็เป็นที่ออกมาอย่างเรื่อยๆไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเราก็ไม่รู้ว่าจะแถลงการอะไรต่อไปดีครับท่านก็ช่างมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมหลายเรื่องหลายราวมากมายโอรวนส่วนตอนนี้ครับท่านชัชชาติสิริพันธ์นะครับท่านผู้ชมหลังจากดร.เสรีนั้นเคยออกมาตัดพ้อนะเนี่ยตอนนี้ฝนตกเนี่ยออกจากบ้านไม่ได้ไอเราก็ไอเดียบรรเจิดนะครับท่านผู้ชมแนะนำดร.เสรีด้วยความเป็นห่วงอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแนะนำให้ดร.เสรีซื้อยาง10 ล้อมานะครับท่านผู้ชมสูบลมให้เต็มและยังไงต่อจ้า แล้วก็นั่งบนยาง10 ล้อนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ล่องไปล่องมาตามท้องถนนที่ฝนตกน้ำท่วมอะไรประมาณนี้แต่วันนี้ไม้พายที่ผมจะมอบให้ดร.เสรีนั้นหายไปในสายลมแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าแม่เอาคืนไปแล้วหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจตอบได้วันนี้พลังชัชชาติมาอีกแล้วครับท่านโดยโอ้โหบรรจงทรงพลังหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจโดยพลังไม้หักครับท่านชัชชาติสิทธิพันธ์นั้นเนี่ยสร้างตำนานความแข็งแกร่งบทใหม่แค่แตะไม้เบาๆไม้ก็หักนะครับท่านผู้ชมตัวรองไม้นี้กระเด็นไปอย่างโอ้ยอย่างกับซูเปอร์แมนจับเลยครับท่านเจอชาวเน็ตแซวยับไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชม ก็นับว่าเป็น อะไรวะผู้ว่าที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้บางช่วงตอนนั้นมีลอดช่องบางกลุ่มเว้ยเฮ้ยออกมาบอกนะเนี่ยเขาเป็นที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีได้อย่างไรถามมีอะไรเหรอก็เพราะว่าตัวมันเองนั้นวิดพื้นทุกวันนะครับท่านผู้ชมแล้วแบบนี้จะไม่แข็งแกร่งกว่าได้อย่างไรอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่ามันไปมุดตุ่มมุดโอ่งอยู่ที่ไหนนะครับท่านผู้ชมหลายเรื่องหลายราวกันเลยทีเดียวแล้วทำอย่างไรต่อไปดีจ้าสำหรับแบบนี้ Let it be ช่างกับมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมส่วน วันสองวันนี้นะครับท่านผู้ชมจะมีการแถลงนโยบายของพรรคเพื่อไทยครับท่านหลังจากได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแล้วนั้นแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าก็มีคำถามมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวนะเนี่ยได้ถามถึงเศรษฐาทวีสินบ้างก็ถามถึงพรรคเพื่อไทยปมไหนเฮ้ยปมประเด็นนี้นะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าหลายนโยบายหรือไม่นะเนี่ยต้องเติมไว้หน่อยครับท่านถามทำไมเหรอจ้ารู้สึกว่าจะไม่มีในคำแถลงนโยบายอะไรประมาณนี้เราก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าต้องติดตามในวันแถลงนโยบายแต่ที่แน่ๆตอนนี้นะครับท่านผู้ชมสว่านลอดช่องตัวหนึ่งมาแล้วครับท่านโดยสวตัดพ้อนั้นเนี่ยได้อภิปรายนโยบายรัฐบาลแค่คนละ5 นาทีกลัวพูดไปแล้วก็ไม่รู้เรื่องอะไรประมาณนี้ไม่รู้ว่าหมายถึงมันหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมโดยอันนี้น่าจะเป็นนายเสรีสุวรรณพานนท์ครับท่านเดี๋ยวต้องเปิดข่าวอ่านดูก่อนเดี๋ยวผิดแล้วมันจะชิบหายกันใหญ่สวอึ้งไว้เฮ้ยได้เวลาอภิปรายนโยบายรัฐบาลแค่คนละ5 นาทีเตรียมข้อมูลไว้มากแต่ได้แค่นี้กลัวพูดไปแล้วก็ไม่รู้เรื่องตัวมันเองเปล่าวะไม่แน่ใจนะครับซัดเงินดิจิตอล 10,000 บาทเนี่ยแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้หรือไม่อย่างไรอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ออกมาจากนายสมชายแสวงการนะครับท่านผู้ชม เมื่อกี้นายเสรีสุวรรณพานนท์ครับท่านถามมันเป็นใครมันเป็นสวนะครับท่านที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งมาโดยการจิ้มของไอ้ตู่ไอ้ป้อมอะไรพวกนี้โอ้แล้วก็ทำงานได้อย่างดิบดีนะครับท่านผู้ชมมาแม่งมีอะไรก็ค้านหมดครับท่านสำหรับพวกนี้ Let it be ช่างกันมันไปก่อนครับท่านก็เป็นการ ใกล้จะอวสานแล้วนะครับสำหรับไอ้พวกสวลอดช่องทั้งหลายแหล่นี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรด้านตอนนี้รังสิมันต์โรมโผล่มาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยลั่นผิดหวังนะเนี่ยคำแถลงนโยบายรัฐบาลจะแรงมาตรฐานต่ำกว่ารัฐบาลประยุทธ์อะไรประมาณนี้อันนี้ผมเข้าไปส่องคอมเมนต์นะเนี่ยก็มีชาวเน็ตเสียงแตกหลายภาคส่วนกันเลยทีเดียวบ้างก็บอกว่าเนี่ยโอ้ยมาตรฐานต่ำกว่าประยุทธ์แล้วอีกบ้างนึงล่ะจ้าอีกบ้างนึงก็บอกว่าเนี่ยมาตรฐานสูงกว่าประยุทธ์แล้วอีกบ้างนึงล่ะอีกบ้างนึงก็บอกว่าเนี่ยโอ้เก่งเหลือเกินถามเก่งเรื่องอะไรเก่งแต่ปากอะไรประมาณนี้นะท่านผู้ชมโดยผมเห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วมันดูเหมือนจะไม่ค่อยดีเพราะอะไรหรอจ๊ะเพราะว่าฝ่ายค้านนั้นเขาก็มีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์ได้นะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้แล้วถ้าไม่วิพากษ์วิจารณ์ล่ะ ก็ไม่จำเป็นต้องมีฝ่ายค้านนะครับท่านผู้ชมเราก็งงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีก็เป็นสถานการณ์ที่น่าจับตามองอย่างดุเดือดกันเลยทีเดียวส่วนอันนี้ผ่านมาเจออีกแล้วตามคาดเลือกตั้งซ่อมเขต3ระยองโยพงศธรก้าวไกลคะแนนนำหมอบัญญัติลิ้วนะครับท่านผู้ชมแทบไม่ติดฝุ่นกันเลยทีเดียวเฮ้ยแล้วแบบนี้นะเนี่ยพลพรรคในประชาธิปัตย์จะทำอย่างไรวะเนี่ยหลังจากมาดามเดียอะไรก็ลงพื้นที่นะครับท่านผู้ชม นายชวนนายอภิสิทธิ์อะไรประมาณนี้มาอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวถึงขั้นมีคนรับไม่ได้ครับท่านถามใครรับไม่ได้บ้างวะ ก็คือสาธิตปิตุเตชะนะครับท่านผู้ชมหลังจากถามก้าวไกลเนี่ยมาหาเสียงหรือมาด่าเอามันลั่นพฤติกรรมแบบนี้โชคดีแล้วที่ไม่ได้เป็นรัฐบาลอะไรประมาณนี้ไม่ได้ดูหนังกระบาลตัวเองเลยนะครับท่านผู้ชมรอบนี้ตัวมันก็สอบตกไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวและดีบีช่างกับมันไปก่อนครับท่านจับตาเลือกตั้งซ่อมสาธิต โวผู้สมัครประชาธิปัตย์เหนือกว่าทุกประการทั้งปวงนะครับท่านผู้ชมและเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะแพ้พังคาบ้านครับท่านด้านนายสนธิลิ้มทองกุลนะครับท่านผู้ชมหลังจากส่งคุดบินไปหลายๆที่กันเลยทีเดียวที่นี่ไม่ต้องส่งมานะเนี่ยถามทำไมโอ้ยคุดบินนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไม่มีเวลาจับคุดใส่นั้นแล้วมันจะยุ่งกันใหญ่สนธิมาแล้วจ้าชี้พันธมิตรเพื่อประชาชนอะไรของมันเนี่ยที่จัดม็อบเนี่ยทำสำเร็จแล้วหลังทักษิณถูกบันทึกเป็นนักโทษอะไรประมาณนี้แต่ตัวเขาเองเนี่ยยังเจ็บใจผู้ชุมนุมตายแล้วก็บาดเจ็บคนสั่งไอ้นั้นยังลอยนวลนะครับท่านผู้ชมสนธิชี้เป้าหมายแรกของพันธมิตรเนี่ยบรรลุแล้วหลังทักษิณกลับมารับโทษกลายเป็นอดีตนายกคนแรกที่มีคำว่านชอะไรประมาณนี้พร้อมระบุความคิดนะเนี่ย ความผิดอะไรต่างๆนานาว่ากันไป นึกขึ้นได้ถึงนานานะเนี่ยสวัสดีด้วยนานาพี่หนูหมูครูเค้กแล้วก็ต่างๆนานานะครับท่านผู้ชม มันนึกถึงนานาตอนนี้ได้อย่างไรก็ไม่อาจแน่ใจ โดยสนธิลั่นเนี่ยแต่เจ็บใจไม่ได้ผู้ที่รับโทษอะไรวะเนี่ยสั่งการทำร้ายพี่น้องพันธมิตรเนี่ยไม่ได้รับโทษจนเสีย บาดเจ็บอย่างช่วงชุมนุมปี51นะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็รู้สึกว่าหลายที่เลยนะเนี่ยที่สนธิไปชุมนุมไปที่นั่นไปที่นี่ไปปิดสนามบินตามที่ประชาชนร้องเรียนออกมาหรือเปล่าเนี่ยผมยอมได้ไม่ใช่เว้ยไม่รู้ว่ายอมได้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้โอ้ยก็ออกมาอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านด้านเจี๊ยบอมรรัตน์นะครับท่านผู้ชมก็มีการปะทะกับหมออ้ำอีราวัตรอย่างไม่หยุดยั้งโดยมีการจับผิดภาพเว้ยเฮ้ยโพโต้ฮันแหละอะไรวะเนี่ยแกคงอยากจะให้เล่นเกมออนไลน์ก็มีการนำภาพของคุณเจี๊ยบอมรรัตน์นะครับท่านผู้ชมเอาภาพของขอนแก่นมาลงที่ระยองอะไรประมาณนี้แล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้า สุดท้ายก็มีการจับผิดต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมตอนนี้ลบรูปไปแล้วหรือไม่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆตอนนี้ครับท่านหลังจากที่ทายผิดนะครับท่านผู้ชมทายสุดมั่วหัวมิดปี๊บกันเลยทีเดียวแล้วก็มันก็ลั่นนะเนี่ยหรือเปล่าไม่มีนะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมพูดให้เองไม่รู้ว่าใครเหมือนกันเนี่ยมีปัญหาอะไรกูจะถ่ายไปเรื่อยๆกูจะถ่ายทุกวันกูจะถ่ายจนกว่าจะถูกเห็นใจกูด้วยกูไม่มีอาชีพนะครับท่านก็ไม่รู้ว่าใครเหมือนกันนะเนี่ยตอนนี้เป็นที่กล่าวขวัญในบรรดาประชาชนอย่างสุดล้ำกันเลยทีเดียวก็ช่างกับมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผม นั่งดูมังกรหยกแล้วมันจะไม่สนุกครับท่านหลังจากตอนนี้เริ่มที่จะเข้าสู่ภาวะสี่จตุรเทพแล้วนะครับท่านผู้ชมเอาเอียงหงตอนนี้มันได้วิชาปล่อยหนังคางคกแล้วครับท่านแล้วเราก็สะเทือนใจนะเนี่ยถามทำไม มันธาตุไฟเข้าแทรกครับท่านก็ช่างกับมันไปก่อนนะเนี่ยส่วนตอนนี้หลังจากชาดาไทยเศรษฐ์ครับท่านเปิดปัญหากับสื่อไทยรัฐนะเนี่ยต่อกับนักข่าวเว้ยเฮ้ยขอโทษครับไม่ให้สัมภาษณ์อะไรประมาณนี้นำพามาถึงการตั้งคำถามต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมเอ๊ะว่ามีเรื่องอะไรไม่พอใจกันแบบนี้หนักหน่วงหรือไม่ก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆตอนนี้นายสุวิทย์ทองประเสริฐนะครับท่านผู้ชมโดยทนายของนายสุวิทย์ทองประเสริฐหรือว่าพุทธอิสระนั้นเนี่ยตอนนี้ก็รู้สึกว่าได้ไปเดินทางร้องศาลนะครับท่านผู้ชมปมที่ว่าก้าวไกลหาเสียงปมมาตรา112เนี่ยเข้าข่ายล้มล้างการปกครองหรือไม่อันนี้ก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆรู้สึกว่าแว่วๆเข้ามาในหูผมครับท่านว่าประมาณว่าศาลรับฟ้องแล้วหรือไม่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมและแบบนี้จะนำพาไปถึงการโดนยุบพรรคหรือไม่นั้นก็ไม่อาจบอกได้ ยิ่งตียิ่งโตนะครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรสำหรับเรื่องนี้ติดตามต่อไปไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านส่วนตอนนี้หลังจากที่สารวัตรทั้งหลายแหล่นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตำรวจต่างๆนานานี้ เอี่ยวคดียิงสารวัตรทางหลวงอะไรประมาณนี้ตอนนี้คำสั่งพลตำรวจตรีแล้วก็พลตำรวจโทนะครับท่านผู้ชมที่เกี่ยวโยงหนองยุ่งกับคดีนี้ให้ออกจากราชการไว้ก่อนเอี่ยวคดีไอ้นั้นทางหลวงนะครับท่านผู้ชมยิงสารวัตรอะไรประมาณนี้ก็หนีไม่พ้นถามหนีไม่พ้นใครจ้าเคร้อยล้านนะครับท่านผู้ชมหลังจากบวชเป็นพระแล้วก็โดนอัปหิออกจากวัดอย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวเจอที่ไหนจับศึกได้ที่นั่นแล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นจ้ามันโผล่มาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยโดยเคร้อยล้านฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งยิ้มโดยตอนนี้โผล่หัวกระบาลไปบุกตำรวจเว้ยเฮ้ยภาค7ด่าแหลกยันบิ๊กโจ๊กนะครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะเนี่ยอะไรครับเนี่ยเคร้อยล้านบุกป่วนภาค7นะเนี่ยไม่เห็นด้วยสอบ25ตำรวจทำแบบนี้ได้อย่างไรปมคดีกำนันนกนะครับท่านผู้ชมหลังจากผมเข้าไปส่องดูนะเนี่ยก็นึกว่ามันหนักกว่าเดิมแล้วนะครับท่านก็คิดว่ามันหนักกว่าเดิมแล้วหรือไม่สุดท้ายพ่อมาดูด้วยนะครับท่านผู้ชมพ่อก็บอกว่าโอ้ยไอ้นี่มันหนักกว่าเดิมครับท่านโดยเนี่ยจะทำแบบนี้ได้อย่างไรรู้ไหมเนี่ยเขาเป็นอย่างนั้นเขาเป็นอย่างนี้แล้วก็มีการลงก้มลงที่พื้นแล้วมีการลุกขึ้นมาแล้วมีการฉาบบิ๊กโจ๊กต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมโดยมันเกิดอะไรกันขึ้นวะเนี่ยเคร้อยล้านหลังจากโดนจับศึกนะครับหรือว่ามันออกจากการเป็นพระยังไงก็ช่างกับมันไปก่อนครับท่านเจอที่ไหนจับศึกได้ที่นั่นวันนี้มันโผล่มาแล้วที่ภาค7นะเนี่ยไม่เห็นด้วยในการสอบตำรวจ25คนคดีกำนันกกก่อนถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเชิญตัวออกนอกพื้นที่นะครับท่านก็มากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวมีการโวยวายนะเนี่ยบอกเนี่ยมันยิงแบบนั้นเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งมันก็จะมาเล่นตำรวจอีกสักพักหนึ่งมันก็จะมาเล่นทหารแล้วอีกสักพักหนึ่งพวกคุณเป็นนักข่าวเนี่ยอย่ายิ้มนะถามทำไมเดี๋ยวมันจะมาเล่นพวกคุณด้วยอะไรประมาณนี้โอ้ยก็เบ้ออย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมโดยตอนจะกลับเคร้อยล้านนั่นเนี่ย ถามทำไมจ้ามีการทั้งไหว้นั่นเนี่ยแล้วก็ทั้งตะเบ้ครับท่านไม่รู้ว่ามันติดใจอะไรทำนองนี้หรือไม่นั่นก็ช่างกับมันไปก่อนโดยผมพยายามจะเอามาสรุปข่าวนะครับท่านผู้ชมแต่จับสำเนียงสอภาษากิริยาสอสกุลไม่ใช่ จับสำเนียงแล้วก็จับภาษานี้ดูแล้วไม่เอามาเสนอดีกว่าแล้วมึงพูดทำไมเมื่อกี้พูดโชว์นะครับท่านผู้ชมว่าไม่มีอะไรจะแถลงต่อไปครับท่าน Let it be ช่างกับมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้เงินจะลังจะหมุนไปหรือจะยังไงนั่นก็ช่างกับมันไปก่อนแต่อันนี้ เศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีครับท่านเผยรับฟังข้อมูลปราบยาหลายเรื่องบิ๊กโจ๊กรายงานตัวคดีกำนันนกอะไรประมาณนี้โดยเศรษฐาทวีสินก็ปัดที่จะนอนบ้านพิษณุโลกนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ตอนนี้บ้านพิษณุโลกครับท่านรู้สึกว่าเนี่ยถ้าเกิดจำไม่ผิดแล้วเนี่ยมีการบูรณะตั้งแต่ประมาณปี 2522 แล้วก็นายกรัฐมนตรีคนแรกที่เข้าไปอยู่นี้ถ้าเกิดจำไม่ผิดนะเนี่ยน่าจะเป็นพลเอกเปรมนะครับท่านผู้ชมอยู่ได้นานไหมจ๊ะนานนานที่ว่านี้ประมาณ7วันนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายก็ออกมาแล้วคนที่2ล่ะจ๊ะที่เข้าไปอยู่ชวนหลีกภัยนะครับท่านผู้ชมประมาณปี 43แล้วเนี่ยถ้าจำไม่ผิดโดยบ้านที่ซอยหมอเหลงมีการปรับปรุงอยู่นานไหมจ๊ะอยู่ได้ประมาณ6เดือนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ออกมาอะไรประมาณนี้พร้อมกับคำร้องเรียนหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจบอกที่นี่ผีมันดุเยอะอะไรทำนองนี้คุณหญิงอ้อหรือว่าพจมานชินวัตรนะครับท่านผู้ชมอดีตภริยาของดร.ทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนั้นก็เคยโดนอะไรสักอย่างหลอกไปด้วยหรือไม่อะไรทำนองนี้ก็วุ่นวายวกวนนะครับท่านผู้ชมไปเราก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้แห่บรรดาประชาชนแห่ตามหาดาราสลิมนะครับท่านผู้ชมตอนนี้หายไปไหนไม่อาจแน่ใจโดยคนแรกนั้นเนี่ยหลังจากที่โดน Facebook ปลอมนะครับท่านผู้ชมมาอย่างชั่วนาตาปีกันเลยทีเดียวโจนูโวครับท่านก็รับไม่ทนนะเนี่ยหลังถูกปลอม Facebook ต่างๆนานาไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าก็ได้มีการไปแจ้งปอทนะครับท่านผู้ชมแล้วหลังจากนั้นนั่นเนี่ยก็โดนชาวเน็ตขุดว่าเฮ้ยดราม่าโจนูโวนะเนี่ยเคยไล่ให้แฟนคลับไปตุยอะไรประมาณนี้หลังสาวลั่น ลากหญ้าคนลากหญ้าจะไม่มีจะกินอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม โจนูโวก็แน่เว้ยเฮ้ยให้ไปรีบด่วนจุดอะไรประมาณนี้กูก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแต่ที่แน่ๆตอนนี้ ก็ไม่มีอะไรนะครับท่านผู้ชม โจนูโวจ่อฟ้องคนด่าแหลกนะเนี่ยบอกแคปหน้าจอไว้หมดใครด่าเจอฟ้องศาลไม่รับกระเช้าไม่รับดอกไม้รับเป็นเงินสดอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่ค่อยจะมีข่าวให้แถลงแล้วครับท่านติดตามต่อไปไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวด้านท็อปนิวนะครับท่านผู้ชมก็เตรียมจะขยายสาขาแล้วครับท่านเหมือนกับชายสี่บะหมี่เกี๊ยวหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรสำหรับช่อง JKN 28 29 นี้ก็ช่างมันไปก่อนครับท่านแต่ที่แน่ๆสนใจสินค้า add ไลน์นัทวิวช็อปเข้ามาได้นะครับหรือว่าจะสแกน QR Code ตรงนี้ก็ได้ซึ่งมันเพิ่งเด้งหายไปจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับท่าน